To it, do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters, got a nice ring to it.
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้ เราจะมาอยู่กันเซิร์ฟอะไรสักอย่างครับ <laughs> แล้วเราก็เห็นเขาบอกว่าจะถ่ายรูปหรืออะไรเนี่ยแหละ ผมก็เลยมาช่วยเขาโปรโมทนะครับ เนี่ยครับถือกันบางอย่างถือกันเต็มเลยครับ <laughs> โอเคครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรารอเขาถ่ายไม่รู้เขาทำอะไรเขา อ๋อแอดมินทำอะไรเมื่อกี้เห็นอยู่ ใช่ไหมครับใครเห็นอ๋อ อ๋อ มา โอ้ยอย่าบังดิ ครับ ผมไม่ได้เติมซื้อเนี่ยครับ game mode อันนี้ไม่ใช่ game mode ดีครับ เป็น mod file นะครับ โหลดมาเองไม่ได้เติมซื้อครับไม่ได้รวยอะไรขนาด ต้องเติมซื้อ เป็นคนไม่ได้รวยขนาดนั้นครับ นี่ใครวะ อ๋อนะครับแอดมินของเรานี่เอง ใส่มงกุฎซะด้วย เดี๋ยวดิอย่างงี้ โอ้ยของเต็มตัวแล้ว แต่ถ้าคุณลงมอสบินอย่างนี้นะครับ จะว่าไงดีก็คือจะโดดจากที่สูงไม่ตายครับดูครับ เนี่ยไม่เป็นไรครับดังทึกไม่เป็นไรครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ช่วยกันโปรโมทเซิร์ฟกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา ตัดไปที่ spawn ก่อนครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับ ตรง spawn โอ้ ทุกเราจะมาอยู่กับตรง spawn นะครับตรงนี้ก็จะเป็น โพเติมนะครับอันนี้เป็นโพที่ต้องเติมเอานะครับ ซึ่งคุณคิดว่า ขาย20 บาทไม่แพงครับคิดว่าถ้ามันไม่แพงนะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับก็คือ เงินในตัวคุณจะมีแค่1 บาทเท่านั้นแล้วก็เงิน ที่จะต้องได้ก็ต้องเติมซื้อต้องเติมเอาเท่านั้นเนี่ย นะครับซึ่งมันไม่ได้ถูกเลย แล้วก็ กำลังสร้างเหรอไม่เชื่อ นี่ครับเราบินเข้ามาเลยดีกว่า ไปไหนดีครับซ้ายขวาซ้ายแล้วกัน ทางซ้ายนี่ก็จะเป็น สวนกิจกรรมนะครับ นี่ครับเดี๋ยววันคริสต์มาสเราอาจจะมาดูกันได้นะครับ ผมก็อยากเห็นกันนะครับ เนี่ย เปิดวันคริสต์มาสนะจ๊ะนะครับโอเค แล้วก็โอ้แมวสายรุ้ง โอเคครับ แล้วก็กลับที่เดิมอันนี้ก็มีที่ตรงที่เติมก็มาดูกันเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวคลิปผมมันจะยาวครับ เดี๋ยวผมให้ IP เซิร์ฟไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนั้นก็วนกลับที่เดิมครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคุกนะครับ คุกข้าวครับ ไม่ใช่ นี่ครับ นี่เป็นคุกครับ คุก แล้วเราก็วนกลับมาที่เดิมกันจนได้ เดี๋ยวๆนี่อะไรผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ โอ้ น่าเล่นดีไว้น่าสนใจ โอเคครับ ไออะไรวะ ไอช่างแม่ง ไออะไรวะ ใครก็ได้ช่วยกูอ่านดี ไอกระดอกกระแดก <coughs> อ๋อนั่นไงพูดแล้วก็ไอเลย โอ้ย โอ้โห หลุดเลย ทีเดียวเชียว นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย